สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Isuzu d-max นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบ ติดตั้งหลังคามือสองสภาพดีนะฮะ ตัวนี้ไม่ต้องทำสีเลย เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะฮะ โชคดีมากครับ รถคันนี้มาได้สีเดียวกันเลยนะครับ ก็เป็นหลังคารุ่น G สาม นะครับ ที่เราคุ้นเคยกันจะมีไฟเบรกท้ายนะครับ นี่ขายตามสภาพเลยนะครับ ติดตั้งให้พร้อมนะฮะ ไฟเบรกท้าย นี่นะครับ เป็นแนว ซี อาร์ วี แบบนี้เลยนะครับ อ่า อุปกรณ์ครบนะครับ ใช้งานได้ ไฟในเก๋งติดนะครับตัวนี้ ไฟในเก๋งไหมครับ ไฟในเก๋งเป็น แอล อี ดี นะฮะ ติดด้วยนะฮะ ติดตั้งแบบใช้ฮุกล็อกนะฮะ ตัวนี้ครับ ที่ตามงบประมาณเลยนะครับ ประหยัด ประหยัดเลยสำหรับตัวนี้นะฮะ ก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับ สนใจที่จะติดตั้งนะครับ ตัวหลังคามือสองสภาพดีแบบนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับใน Facebook Fanpage นะครับ แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ หรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า ครับ อีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สาม เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ